สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นนี้ขอเสนออะไรยังไงผีเล็งเอกิติเก้หอกแฟรงก์เฟิร์ตอีกหนึ่งรายนะ เมื่องานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมให้ความสนใจโอโกเอกิติเก้นะครับผมกองหน้าของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเป็นอีกตัวเลือกใน list ในการเสริมทัพเพิ่มเติมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยแมนยูเองต้องการดาวยิงรายใหม่เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่คนหนุ่มบาราซุสฮอยลุนนะฮะ และก็โจชัวเซอร์ซียังทำผลงานไม่เข้าตา และก็ยิงประตู ยิงนกตกปลาน้อยกว่าที่คาดหวังเอาไว้ โดยฟอเรียนแพชเทนเบิร์กเองนะครับผมก็ได้บอกเลยนะว่าทางสื่อต่างประเทศนะฮะบอกว่าสำหรับทางด้านของโอโกเอกิเอติเก้เนี่ยคือหัวหอกรายล่าสุดที่แมนยูนั้นกำลังจับตามองและก็เริ่มพูดคุยไปบ้างแล้วสำหรับทางด้านของเอกิติเก้ที่อยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตเป็นฤดูกาลที่สองและก็เป็นฤดูกาลแรกหลังจากที่ย้ายมาถาวรจากทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงลงสนามให้กับทางทีมดังแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันไปแล้วมากถึง ห้าสิบสี่ นัดในทุกรายการ ยิงได้ ยี่สิบสาม ประตู โดยนอกจากนี้แล้วมามาเยสมินนะฮะเชสโกดาวยิงของแอร์บาเรซิกก็อยู่ในข่ายเช่นกัน ซึ่งรายนี้คือเป้าหมายของอาร์เซนอลและก็อีกหลายทีมเช่นกันด้วย ส่วนวิกเตอร์โยเคเรสของสปอร์ติ้งลิสบอนและก็วิกเตอร์โอซิเมนที่นาโปลีปล่อยให้กาลาตาสลายยืมตัวไปใช้งานในเวลานี้อยู่นั้น ก็อยู่ในลิสต์กองหน้าของแมนยูที่ต้องการตัวอยู่แล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ผมว่าไม่ต้องไปจับจ่ายเอาดงเอาเด็กแล้วนะฮะ เอาแบบนี้เลยดีกว่าวิกเตอร์โยเคเรสคนเดียวจบอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ผีสบช่องโกงค่าตัวของแรชฟอร์ดได้เรื่องแล้ว เมื่องานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะสบโอกาสในการเพิ่มค่าตัวของมาคัสแรชฟอร์ดหลังจากที่นักเตะกลับไปติดทีมชาติอังกฤษกันอีกครั้ง โดยกันนี้แรชฟอร์ดถูกปล่อยให้แอสตันวิลล่ายืมตัวไปใช้งานโดยที่แมนยูเองนั้นต้องการจะขายเขาในช่วงซัมเมอร์ในครั้งนี้ด้วย เนื่องจากว่าไม่อยู่ในแผนของกุนซือเจ๋งอัมบริมนั่นเองนะ หลังจากที่ย้ายไปลงบู๊กับทีมของอูไนเอเมรี่นะฮะนายใหญ่ของสเปนิชที่แม้แต่แรชฟอร์ดเนี่ยจะยังสอยตะข่ายไม่ได้ แต่เขาก็โชว์ฟอร์มได้ดีกว่าช่วงที่ตกอับกับผีแดง และก็มีผลงานแอสซิสต์กับสิงห์ผงาดในครั้งนี้ จากฟอร์มที่กระเตื้องขึ้นส่งผลให้แรชฟอร์ดนั้นกลับไปมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้ง หลังหลุดโผจากทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ จากการประกาศรายชื่อขุนพลทีมสิงโตคำราม โดยโผแรกของโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมชาวเยอรมันต่อกรณีดังกล่าวมิสบาวก็นักข่าวของฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา บอกได้เลยนะว่าแมนยูนั้นเตรียมตั้งค่าตัวแรชฟอร์ดแพงขึ้นอย่างแน่นอน หลังจากที่เขามีฟอร์มที่ดีกับมินราและก็มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยแมนยูเองต้องการค่าตัวของเขานั้นสูงขึ้น พวกเขาร้องขอค่าตัวที่แพงขึ้นหลังจากที่แรชฟอร์ดถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติอังกฤษบาวได้เปิดเผยนะฮะตอนแรกเองนั้นมันก็ดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการจะขายเขาในราคาที่เรียกว่ามินิมินิย่อมเยานะฮะ แต่มูลค่าของเขามีแต่เพิ่มขึ้นและก็สูงขึ้น และเขาก็ได้รับความสนใจจากทั้งมินรา และก็ทีมในต่างแดน การมีชื่อในทีมชาติอังกฤษก็แสดงให้เห็นแล้วถึงมูลค่าที่สูงขึ้นของเขา มันจะเปิดโอกาสให้กับแมนยูได้ร้องของค่าตัวที่สูงขึ้นที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นั่นเองครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้นั่นนะครับ จัดไปเลยแบบนี้เพราะเรานั้นโดนโกงค่าตัวไปเยอะแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบาเยิร์น มิวนิกหมายตาที่จะเซ็นยอดแข้งแมนยูผนึกกำลังกับแฮร์รี่เคนซะอย่างนั้น เมื่อบาเยิร์น มิวนิกตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจเดอะหมุนปีกพายุหมุนแอนโทนีอย่างจริงจัง เนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นดันไปโชว์เพลงแข้งนะฮะให้กับทางด้านของอ่าฟอร์มในศึกบุนเบติสในลาลิก้าสเปนได้อย่างแจ่มแจ๋วภายหลังจากที่แมนยูนั้นไม่คิดจะใช้งาน และทางด้านของฝั่งแมนยูเองนั้นก็จะพร้อมจะปล่อยตัวในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะจากการรายงานของ โกล ดอท คอม โดยสำหรับทางด้านของแอนโทนีนั้นแมนยูดึงมาช่วยลุยผลบอลในยุคของเอริกเทนฮากถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรทว่าแข้งบราซิเลียนรายนี้กลับไม่สามารถหมุนเรียกฟอร์มเก่งออกมาได้เลย แถมยังปรับตัวไม่ได้อีกต่างหากจะโดนปล่อยยืมไปเมื่อตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา และก็มีแววมาว่าในช่วงซัมเมอร์นี้จะถูกจำหน่ายออกไปจากทีมด้วย โดยการรายงานล่าสุดระบุนะว่าบาเยิร์น มิวนิกกลายเป็นสโมสรล่าสุดที่ให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับทางด้านของแอนโทนี เนื่องจากว่าลีรอยซาเน่กำลังจะหมดสัญญา และไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งแข้งทีมชาติเยอรมนีมีความเป็นไปได้แล้วว่าจะย้ายออกจากทางทีมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางนี้หลังจากที่แอนโทนีหรือว่าเดอะมุนนะฮะย้ายแบบยืมตัวไปอยู่กับเบติสนั้น เจ้าตัวก็ช่วยสร้างผลบอลที่ดีให้กับทีมอย่างต่อเนื่อง โดยการลงสนามไปแล้วมากถึง สิบเอ็ด นัด ยิงได้ สี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ เรียกได้ว่ากลายเป็นคนละคนกับตอนเล่นให้กับทางด้านของฝั่งปีศาจแดงของเราในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ โอ้โห จากที่เป็นลมบ้าหมูนะฮะ กลายเป็นพายุไต้ฝุ่นไปแล้ว เดอะหมุนของเรามันสุดยอดจริงๆ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ขอพูดหน่อยก็แล้วกัน ดีแค่ช่วงแรกนะ กาคาราชีซานโชไม่ควรจะได้อยู่เชลซีต่อไปซะแล้ว เมื่องานนี้เป็นเรื่องกากลาสระบุว่าจาดอนซานโชทำได้ไม่ดีพอสำหรับการเล่นให้กับเชลซีต่อไป ทั้งที่ช่วงแรกเนี่ยดูๆแล้วมีแววพอจะเป็นความหวังกับทีมได้ โดยวิลเลียนกากราสนะฮะอดีตกองหลังตัวเก่งของเชลซีก็แสดงความเห็นมาว่าจาดอนซานโชปีกที่สิงห์บลูยืมตัวมาจากทางด้านของฝั่งผีแดงนั้นไม่สมควรจะได้อยู่กับสิงห์ต่อไป โดยซานโชเนี่ยย้ายจากทางด้านของฝั่งแมนยูมาเล่นกับเชลซีด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งซีซั่นพร้อมกับเงื่อนไขที่ว่าทีมดังของกรุงลอนดอนต้องซื้อขาดของพวกเขาหากพวกเขาได้อันดับที่ดีกว่าอันดับที่สิบสี่ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยซานโชเล่นได้ดีระดับหนึ่งเลยนะแต่พักหลังก็ฟอร์มแผ่วปลายซะอย่างนั้นท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ว่าเชลซีมีออปชั่นที่สามารถยกเลิกเงื่อนไขซื้อขาดได้หากยอมจ่ายค่าปรับเป็นจำนวนเงินในครั้งหนึ่งในครั้งนี้เรียกว่ากากราสเปิดเผยบอกว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์มากเลยนะเขาเป็นคนที่มีฝีเท้าที่ค่อนข้างจะดีทุกคนก็รู้ถึงเรื่องนั้นดีแต่เรานั้นไม่รู้ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเล่นไม่ออกและไม่แสดงศักยภาพที่แท้จริงของเขา ออกมาให้ทั้งโลกได้เห็นในครั้งนี้ตอนเขาอยู่กับดอชมุนเขาเคยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนตอนที่อยู่กับแมนยูเองนั้นเขาก็เล่นไม่ออกซะอย่างนั้นเขาย้ายมาอยู่กับเชลซีซึ่งในช่วงแรกเราก็ได้เห็นซานโชแบบเวอร์ชั่นดอชมุนไปแล้วแต่หลังจากนั้นเขาก็หายไปเป็นเวอร์ชั่นแมนยูอีกครั้งผมไม่รู้หรอกนะว่าปัญหามันคืออะไรแต่ถ้ามองกันในแง่ของตอนนี้แล้วต้องบอกได้เลยนะว่าเขาคนนี้ไม่ควรจะได้อยู่กับเชลซีหรอกนะเพราะว่าเขาต้องทำให้ดีกว่านี้ในครั้งนี้ซะอีกนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าโดนสบประมาทเต็มๆนะฮะ และก็ดูแล้วเนี่ยก็โดน เรียกว่าฟอร์มของซานโชเนี่ยไม่ค่อยคุ้มกับค่าตัวที่ย้ายมาที่แมนยูสักเท่าไหร่นักก็ตอนแรกนึกว่าเป็นกับโค้ชแต่กลายเป็นว่ากลายเป็นกับนักเตะซะอย่างนั้นเรามาดูข่าวต่อมากันครับ อารันยังไงชนะแต่ก็มีเรื่องเซ็งชำแหละฟอร์มแมนยูในเกมล่าสุดกันสักหน่อยนะเมื่องานนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเรานั้นมัวแต่ยุ่งงานกับทางด้านของนัดชิงชนะเลิศลีกคัพจนหาจังหวะสะดุ้งนิ้วถึงชัยชนะของแมนยูที่มีเหนือเลสเตอร์ไปถึงสามต่อศูนย์ไม่ได้เลยนะว่าแล้วพลพรรคปีศาจแดงยังคงโชว์ฟอร์มได้ใช้ไลอย่างต่อเนื่องแถมลดความผิดพลาดส่วนบุคคลของตนเองลงไปได้เยอะพอสมควรเกมรุกจะบอกว่ามีประสิทธิภาพและความหลากหลายที่มากขึ้นรวมถึงถล่มตาข่ายได้มากขึ้นโดยสองเกมล่าสุดกดไปมากถึงเจ็ดดอกเน้นๆเข้าใจดีนะครับว่าจิ้งจอกสยามคือทีมที่กำลังจะตกชั้นซึ่งใครๆก็จะเยียดความปราชัยกับพวกเขาดังนั้นการกระหน่ำไปสามดอกถือว่าถูกต้องตามความน่าจะเป็นอยู่แล้ว ชอบที่แมนยูเน้นเกมรุกพลางเล่นเกมเร็วมากขึ้นไม่ถ่ายบอลไปถ่ายบอลมามากจนเกินไปพอมีจังหวะก็สามารถเข้าทำได้ทันทีวิงแบ็กสองข้างก็เติมสูงและก็พยายามจะครอสเข้ากลางไม่ดึงยึกยักจังหวะถอยหลังไปมาเช่นเดียวกับเมื่อมีช่องหรือว่าสบโอกาสลูกทีมของบรูเบนเองก็จะหาจังหวะจบเอาไว้ก่อนเข้าไม่เข้าก็อีกเรื่องหนึ่งนะโดยทั้งสามประตูที่ทำได้มาจากการเปลี่ยนจังหวะการเล่นและก็พุ่งเข้าเป้าหมายอย่างรวดเร็วไม่เยินเย่อหรือว่ายืดยาดนะฮะโดยต้องขอชื่นชมบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่เป็นขุมกำลังขับเคลื่อนของเกมรุกปีศาจแดงโดยมีส่วนทั้งสามประตูด้วยในสายตาของพวกผมนั้นตอนนี้กัปตันหนวดคือมิดฟิลด์ตัวรุกที่ครบเครื่องที่สุดแล้วคนหนึ่งของเกมพรีเมียร์ลีกส่วนเจ้าหนูไอโคนมราซุสฮอยรุนนั้นทะลวงตาข่ายได้สักทีนะหลังจากที่คำเป้าตนเองไม่เจอมาเกือบยี่สิบเกมติดต่อกันแล้วเรียนตามตรงแล้วว่าน้ำตาจะไหลจริงๆหวังว่าการพังประตูนี้น่าจะเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับกองหน้าพันหนองโพผู้นี้มากโขเลยนะโดยความเสี่ยงอย่างเดียวก็คือการอาการบาดเจ็บของปราการหลังดาวรุ่งอย่างไอเดนเฮเฟนที่เล่นได้อย่างดุดันและก็แข็งแกร่งเกินเด็กซะอีกฟอร์มการเล่นก็กำลังดีอย่างต่อเนื่องขณะที่สภาพทีมยิ่งไม่ค่อยสมบูรณ์ประกอบในครั้งนี้ว่าแล้วก็ขอให้หายไวนะไอ้หนูไอเดนเฮเฟน และนี่ก็เป็น สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ